ฮะ 26 คนหัวตะเห็ดเนาะ สวัสดีครับ วันนี้ครับมาหนองปลานะครับ วันนี้ลูกค้าไอติมครับนะครับ ช่องสมชายคนสีนะครับ <laughs> เอาเลยครับ สดๆร้อนๆ ถ่ายตะแกรงเบิ่งก่อนนะ ลูกค้าไอติม ตะแกรงมาถ่ายไม่เบิ่งนี่เด้อ อ๋อ ดูบรรยากาศครับ ว่าสิบ่ไล่เอาไล่แล้ว เอาก่อนซั่นนะ มันได้เทิร์นแล้ว มันได้เปิดกล้องแล้ว ไอติมครับ ไอติม ไอติมจ้าคนสวยเสื้อแดง มาขายไอติมเด้อ ช่องยูทูบ ลงยูทูบผมถ่ายก่อนนะ วันนี้หนองปลาครับ หนองปลา ลงปลาครับ หนองอะไร หนองหวายหล่มครับ หนองหวายหล่ม ดูบรรยากาศนะครับ จะซูมให้ดูครับ ลงไปไม่ได้ครับ มาสวยครับ มาบ่ายแล้วครับ คนหนีหลายแน่แล้ว วันที่ 3 ด้วยครับ 3 มีนาคม วันที่ 3 เมษายน 2564 หนองมนนะครับ 2564 ครับ หนองข้างๆ นี้ครับ พากันหมานบ่นี่ คุ้มค่าบ่ เออ ใครอยู่ดอก เออ คุ้มค่าอยู่ พอได้ออก ถือว่าออกกำลังกายไปในตัว เบอร์ครับ โอ้ พากันอยู่บ้านไหนนี่ หนองลาดมั้ย หนองลาด ดอนยานางนี่เนาะ อ้าว ช่องยูทูบสมชายคนสีครับ นี่ลงปลานะครับ ลงจับปลา หนองหวายหล่มครับ ของผู้ใหญ่เบิ้มครับ นายเทียมศักดิ์ เกี้ยวใจครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 คำยาง อ้าว ดูคนซูมคนสวยนะครับ อันนี้เจมดครับ <laughs> เจมดครับ ช่องสมชายคนสีนะครับ ยูทูบนะครับ <laughs> อยากดู
เอามาเต้นนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวครับ เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็น เรื่องเส้นนี่ไม่ได้ยินครับ เรื่องเส้นนี่ <laughs> หูทวนลมครับ เรื่องเส้นนี่ครับ นะครับ มีแต่มืออาชีพด้วยครับนี่ มือสมัครเล่น มีแต่ผมนี่แหละครับ โน่นนะครับ ดูครับ ต้องไปบ่ได้ครับ ย่านน้ำครับ เบิ่งอันนี้ใกล้ๆ นี่แหละ
ถ่ายหม่องปลาบ่อนๆ ดีๆ ให้เขาเบิ่งแหน่ เขาสิได้มา
เออ สิถ่ายอยู่ บอกเขาอยู่ บอกวันที่ 3 วันที่ 3 แม่นบ่
แม่น
เออ
หลายๆ นั่นถ่ายให้เพิ่นเบิ่งแหน่
เออ ถ่ายอยู่ โอ้ พุทธครับ เบิ่งปลาบ่อนนะครับ วันที่ 3 นะครับ หนองนี่ครับ หนองมนครับ วันที่ 3 เมษายน 2564 ครับ นะครับ มาขายไอติมพร้อมด้วยครับถ่ายคลิปลง YouTube พร้อม มาอย่างเดียวได้ประโยชน์สองอย่างครับ อย่างที่สามก็ในเบื้องคนหว่านแหตึกสะดุ้งน้ำครับ ม่วนกุ๊บ เสียดายมาสวยไปหน่อยเพราะแต่ใบเล่แถวบ้านม่วงอยู่
ผมมาถ่ายตอนเขาได้เนาะ
เออถ้าตอนนี้ก็ได้ดอก
อุ้ยถ่ายตอนนี้เขาก็สิว่ามันบ่ได้ละเนาะ
เอาได้แล้วเนาะโอ้ยลืมถ่ายว่าเขาเจ้าได้เต็มอยู่เดี๋ยวไปถ่ายเขาเจ้าก่อน
ถ่ายเอาตอนเขาได้ในเด้อค่ะ
เบิดตอนเขาเจ้าได้ก็มีอยู่ ตอนนี้ก็ได้ให้กันถ่ายได้หมด
ย่ามเขาได้ปลาโตไก่ใหญ่
เอามาบ่ฮอดเราเห็นในเดียว มาบ่ฮอดอ่ะเจ้าของเอาสิแม่ซ้อสิแม่ซะนะ
โอ้ยของบ่มาโซ่
เจ้าของก็ซ้อสิแม่
โอ้ย
เลิกพุงมาซ้อหั่นน่ะบ่มีปลา <laughs> แต่ละมาบ่ล่ะเพราะนั่นน่ะพระเอกเจ้ามาบ่ ก็ยังไงบ่ โอ้ยถอดบูทบ่ได้เว้ยมันนั่นเว้ยใส่นั่นมาอย่างดียันก็รองเท้าหนังเปียกเว้ย ผมนะครับสะดุ้งโอ้ได้นะครับสะดุ้งสะดุ้งสะดุ้ง
ฟังเดียวกับที่เส้นสะดอกนี่ไปอยู่คนละฟัง
โอ้ยบ่ไปดอกยานเส้น <laughs> เดี๋ยวให้ซูมบังป่าเนี่ยได้ซูมบังป่าเนี่ย ดูดู ซูมบังนี่ โอ้นี่เด้อครับนี่เด้อครับบัตร100เด้อครับนี่เด้อครับ ซูมใกล้ๆครับบัตร100 บัตร100ครับ
สลิดไหม
เออ
พอได้กินครับ
เออคุ้มค่าอยู่ดอกปลาดุกมันบ่น่ะ
ครับปลาดุกผมก็
เออใครอยู่
ปลาดุกตัวงามอยู่
เอองามอยู่ น้องมุ่นกับมีปลาไหลอยู่เด้
ผมว่าหนองม่วนแล้วสิหลายคน
เออเพราะว่ามันอันนั้นเนาะ มันมีอันนี้มาไม้ขอบลายนี่
ถ้าหนองมีปลาหลายหนองม่วนหลายครับ
เออสลับกันบ่ มันบืนมามันบ่
หนองนี่บ่ได้
เออ เออ
มาหนองนี่บ่ได้
เออมันไผมันดี สวัสดีครับแค่นี้นะครับคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามช่องสมชายคุณศรีด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ